การ เฉลยข้อสอบวิชาระเบียบกองทัพบกว่าด้วยงานสารบรรณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในคลิปที่แล้วนะครับเป็นไฟล์เสียงนะครับไม่ใช่วิดีโอคุณก็ เก็บเอาไว้นะครับเปิดในโทรศัพท์เปิดในรถเวลาคุณเดินทาง นี่คือเครื่องช่วยฝึกอีกหนึ่งมิติ นะครับที่จะช่วยให้คุณมีความรู้ความเข้าใจได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ก็เปรียบเสมือนว่าคุณจะต้องศึกษาอยู่ตลอดเวลาในขณะที่คุณกำลังเตรียมตัวสอบนะครับคุณอย่าปล่อยเวลาให้มัน เผาทิ้งไปโดยไม่ได้อะไรมานะครับอาจารย์ก็พยายามจะช่วยคุณทุกๆอย่าง เราฝึกกันไป แบบคู่ขนาน ปัญหาสอบข้อที่สิบแปดถามว่าการประทับประทับตาหนังสือ นะหรือซองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือหรือซองอ่ะ ที่ไม่พึงเปิดเผย ให้ประทับด้วยหมึกสีใดหรือสีอะไร เพราะฉะนั้นปัญหาสอบข้อนี้เขาต้องการจะถามคุณในเรื่องของหมึกที่ใช้ประทับตานั่นเอง มีเยอะแยะเลยนะครับหลายเรื่องหลายหลายเรื่องราวถ้าเราศึกษามาตั้งแต่ต้น ก็จะมีสองสีหลักๆคือสีแดงกับสีน้ำเงิน เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับกอไก่สีส้มขอไข่สีแดงคอควายสีเหลือง งองูสีชมพู ถ้าใครอ่านมาตั้งแต่ต้นสามารถไปข้อนี้ได้รวดเร็วมากเพราะว่าส้มเหลืองชมพูไม่เคยมีปรากฏอยู่แล้ว นะครับนี่คือการตัดคำตอบที่ไม่ใช่ออกได้อย่างรวดเร็ว ที่อาจารย์บอกก็จะมีน้ำเงินกับดำ เอาเรามาดูกันใช่หรือไม่ กล่าวไว้ว่า หนังสือชั้นหนังสือที่มีชั้นความลับเนี่ย ให้หน่วยแรกประทับตาเห็นไหมคุณได้ ข้อมูลเนื้อหาเพิ่มขึ้นอีก อาจารย์บอกว่าให้หน่วยแรกประทับตรารับไว้ที่มุมบนด้านขวา นะถ้าปัญหาสอบถามว่าหน่วยแรกที่รับหนังสือให้ประทับตาไว้ตำแหน่งใด หน่วยแรกที่รับหนังสือประทับตาไว้ที่มุมบนด้านขวา ของหน้าซอง นะ ด้านหน้าของซองนั่นเอง หน่วยต่อๆไปให้ประทับตาที่ด้านหลังของซอง โดยปฏิบัติเช่นเดียวกับวรรคแรก นะครับ และให้ ประทับที่ตัวเรื่อง โดยปฏิบัติเช่นเดียวกับที่กล่าวมาแล้ว กล่าวต่อไปว่ากรณีที่เปลี่ยนซองใหม่ให้แนบของเดิมไว้กับซองที่เปลี่ยนใหม่ และซองที่เปลี่ยนใหม่คงประทับตาด้านหลังตามลำดับ สำหรับเอกสารที่มีชั้นความลับ ให้ประทับด้วยหมึกสีแดง เห็นไหมข้อที่สิบแปดก็ ผ่านไปอย่างง่ายดายเราตัดได้เลยเพราะเราไม่เคยผ่านไม่เคยอ่านผ่านตาอยู่แล้วคำว่า ส้มเหลืองชมพูแต่คุณได้อะไรเพิ่มเติมมา สิ่งที่อาจารย์ไม่เฉลยก็ให้คุณเลยนี่ไงอาจารย์ต้องการจะฝึกให้คุณ คุณมีเวลาน้อยคุณต้องการความเร่งรัดคุณต้องการความกระชับเพื่อไปสอบเอาคะแนนเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ ออกแบบทางลัดมาให้คุณอย่างที่สุดแล้ว ยกตัวอย่างดั่งข้อสิบแปดเนี่ยเห็นไหมคุณเข้าใจเรื่องนึงเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเอาแล้ว หน่วยแรกกับหน่วยรองเนี่ยประทับตาไม่เหมือนกันนะคุณต้องเข้าใจแล้วหน่วยแรกเนี่ยประทับตาที่มุมบนด้านขวาหน้า ด้านหน้าของซองส่วนหน่วยต่อๆไปประทับที่ตัวเรื่อง นะไล่ประทับที่ตัวเรื่องด้วยแต่ประทับที่หลังซองด้วยอะไรแบบนี้ นี่แหละคือการฝึกแบบเร่งรัดเสร็จแล้วคุณก็เข้าไปทำข้อสอบต่อประเมินผลแล้วว่าที่ฝึกมาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเป็นยังไงความเข้าใจ ตอนนี้เห็นไหมคำว่าสิ้นสุดมันจะเกิดขึ้นมาแล้วอ๋อ ฉันทำข้อสอบไปเจ็ดสิบข้อเอ้ยฉันได้ห้าสิบแปดโอ้ฉันยังอ่อนเรื่องซองเรื่องคำนำหน้านามเรื่องคำสรรพนามฉันก็มาเก็บในเรื่องที่ฉันยังอ่อนไม่ใช่คุณต้องไปเริ่มหนึ่งใหม่ทั้งหมดคุณก็เสียเวลาพายเรือวนในอ่างไม่ไปไหนสักที อย่างน้อยก็ได้ขยับนะถ้าเป็นคลองเนี่ยก็ได้ขยับขยับขยับจะออกแม่น้ำอยู่แล้วฮะยังมีความหวังยังรู้ทิศรู้ทาง นะครับในตรงเนี้ย เสร็จแล้วจบหนึ่งรอบ รอบที่จบคืออะไร จบที่ข้อสอบคุณก็ย้อนรีพีทกลับไปใหม่ไปเริ่มนับหนึ่งใหม่อ่านสรุปอีกรอบตอนนี้คุณจะอ่านได้เร็วแล้วก็เข้มข้นขึ้นคุณจะเริ่มปะติดปะต่อได้เลย คุณก็ทำแบบนี้หนึ่งรอบสองรอบหรือสามรอบแล้วแต่การจัดสรรเวลาของคุณและหลังจากนั้น ตำราฉบับเต็มเลยที่อาจารย์ที่ทำ ทำขีด question mark ไว้ให้อ่ะทำสไลด์นะ ปาดไว้ให้สีเหลืองๆนะเนื้อหาหลักๆที่คุณจะต้องสร้างระบบการจดจำในรูปแบบของตัวคุณเองให้ได้ มันถึงจะเกิดความแตกต่างทุกๆคนติวในเวลาเดียวกันมีข้อสอบจากอาจารย์เหมือนกันมีแบบฝึกเหมือนกัน สี่ร้อย ห้าร้อย คนเต็มไปหมดเลยแต่ว่าทำไมมีแค่ส่วนเดียวที่สามารถผ่านเข้าไปได้นี่ไงคือตำราฉบับเต็มที่อาจารย์ทำสไลด์ไว้ให้อะนะปาดสีเหลืองๆไว้ให้นั่นแหละ อาจารย์บอกใบ้ไว้ให้ว่าพวกนั้นแหละคือข้อสอบข้อสอบพวกนี้นะครับเชิงลึกแล้วนะอาจารย์ไม่ได้เอาข้อสอบประเภทจิ้มจิ้มหาตามเน็ตถามกอตอบขอถามขอตอบกอคุณ ยังใช้แข่งขันไม่ได้หรอกเพราะอะไรจำนวนผู้สมัครเกือบ สองร้อย สามร้อย คนรับสี่ตำแหน่งรับห้าตำแหน่งคำว่าความแตกต่างคำว่าตัวจริงเสียงจริงที่ฝึกซ้อมมาอย่าง อย่างอะไรอ่ะอย่างพร้อมที่สุดจะได้เข้าปฏิบัติงานนะครับฝากเอาไว้ในตรงนี้ อาจารย์ฝึกจริงๆนะครับอาจารย์ไม่ได้มาแค่ขายข้อสอบอาจารย์ก็อยู่พวกคุณแบบนี้แหละ คุณจะไปเข้าใจตัวเองก็หลังจากที่คุณออกจากห้องสอบมาแล้วเนี่ยโอ้โห นะว่า อะไรเป็นอะไร เอาต่อไปเห็นไหมอาจารย์ข้อที่สิบเก้าอาจารย์ก็มาย้ำข้อเดิมหมดแล้วซ้ำไปซ้ำมาอาจารย์บอกแล้วว่าข้อสอบทางทหารมันไม่ได้เยอะวุ่นวายไม่ได้ยากมีสูตรเหมือนฟิสิกส์เคมีคณิตศาสตร์ เพียงแต่ว่ามันจะสอบ ออกข้อสอบประมาณหลอกหลอกคุณไปหลอกคุณมาพาให้คุณวกวนสับสนว่าเฮ้ยตกลงมันจะผิดหรือมันจะถูกเวลาก็มาบีบเอาบีบเอานี่แหละเขาเรียกว่าอะไร กลยุทธ์ทางทหารเขาเรียกว่ากลยุทธ์ทางพลเรือนเขาเรียกว่าแผนหรือว่าวิธีการนะครับใช้ภาษาให้มันถูกองค์กร อ้าวปัญหาสอบข้อที่สิบเก้าหนังสือที่ต้องส่งทางไปรษณีย์ ให้มีข้อความ